สวัสดีครับ เคยเอะใจกันไหมครับว่าทำไมอาหารสัตว์เลี้ยงบางยี่ห้อเนี่ยเอ่อราคามันถึงต่างจากยี่ห้ออื่นได้แบบ สาม เท่า ห้า เท่าเลยคำตอบส่วนหนึ่งอาจจะซ่อนอยู่ในคำว่า Protein Quality Index หรือ พี คิว ไอ นี่แหละครับ ที่พวกแบรนด์พรีเมียมเขาให้ความสำคัญกันมาก วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันว่า พี คิว ไอ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น โดยดูจากข้อมูลเชิงลึกที่เราได้รวบรวมมานะครับ เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนไปเลยว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่มันกำหนดคุณภาพโปรตีนในอาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็เอ่อมีเทคนิคอะไรที่ใช้ควบคุมคุณภาพให้มันดีที่สุดได้บ้าง แค่บอกว่ามีโปรตีนสูงเฉยๆอาจจะยังไม่พอใช่ไหมครับ มันต้องเป็นโปรตีนที่เรียกว่ามีคุณภาพจริง ๆ ด้วย คือต้องย่อยง่าย ร่างกายเอาไปใช้ได้จริง มีกรดอะมิโนครบถ้วน และปัจจัยหลักๆ เลยที่ส่งผลโดยตรงกับคุณภาพโปรตีนนี้มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ จะมีอยู่ สี่ ปัจจัยที่ส่งผลกับ พี คิว ไอ ชัดเจนมากค่ะ ตัวแรกเลยคือ Biological Value หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า BV อะนะคะ ตัวนี้มันจะบอกว่าร่างกายของน้องหมาน้องแมวเนี่ยเอาโปรตีนที่กินเข้าไปไปใช้ประโยชน์ได้จริงแค่ไหน เราก็อยากให้ค่านี้มันสูงๆค่ะ ตั้งเป้าไว้ก็ควรจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อย่างวัตถุดิบดีๆ เช่นเนื้อไก่สดๆ เนี่ย BV เขาจะอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย หรือไข่ทั้งฟองนี่สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ซึ่งมันจะดีกว่าพวกเอ่อ meat meal ที่คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีนัก หรือพวกเศษเนื้อกระดูกป่นที่ไม่ได้คัดสรรดีๆ พวกนั้น BV อาจจะเหลือแค่ หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะทำให้ถึงแม้ปริมาณโปรตีนจะเท่ากัน แต่ร่างกายสัตว์เลี้ยงอาจจะเอาไปใช้ได้น้อยกว่าเยอะเลย ปัจจัยที่ สอง นะคะ คือ Protein Digestibility หรือความสามารถในการย่อยโปรตีน อย่างอุณหภูมิในการ extrusion หรือตอนที่เขาทำเม็ดอาหารออกมาเนี่ยต้องควบคุมดีๆ ให้อยู่ประมาณ ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้ามันสูงเกินไปโปรตีนมันจะเสียหายค่ะ มันจะย่อยยากขึ้นไปอีก แล้วก็เวลาที่ให้ความร้อนก็สำคัญเหมือนกันไม่ควรจะนานเกินไป ประมาณสัก แปดถึงสิบสอง นาทีกำลังดีค่ะ บางทีเขาอาจจะต้องมีการ pre cooking หรือทำให้เนื้อสดสุกก่อนนิดหน่อยก่อนเข้าเครื่องก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ปัจจัยที่ สาม คือ Amino Acid Score หรือ เอ เอ เอส อันนี้คือการดูว่าโปรตีนนั้นมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนและสมดุลหรือเปล่า โดยปกติเราจะใช้กรดอะมิโนตัวหนึ่งชื่อไลซีนเป็นตัวอ้างอิงค่ะ แล้วก็ดูตัวอื่นๆเทียบ และถ้าจำเป็นก็ต้องมีการเสริมกรดอะมิโนบางตัวที่มักจะขาดไปอย่างเมไทโอนีน กับซิสตีน โดยเฉพาะในอาหารแมวนี้สำคัญมากเลยค่ะ แต่เทคนิคสำคัญคือควรจะเติมกรดอะมิโนพวกนี้หลังจากผ่านเครื่อง extrusion ไปแล้ว เพราะถ้าเติมไปก่อนมันจะโดนความร้อนสูงๆทำลายไปซะก่อนค่ะ ก็จะสูญเสียไปเปล่าๆ เล็กน้อยๆแต่ก็มีผลนะคะ เช่น ขนาดการบดวัตถุดิบก่อนเข้ากระบวนการ ควรจะละเอียดประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ไมครอน เพื่อให้เอนไซม์มันย่อยได้ดีขึ้น มีพื้นที่สัมผัสเยอะขึ้น หรืออย่างการปรับสภาพด้วยไอน้ำหรือ steam conditioning ก่อนเข้าเครื่อง extruder ก็ต้องคุมความชื้นอุณหภูมิให้พอเหมาะ ความชื้นก็ประมาณ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อให้การปรุงมันสุกทั่วถึง แล้วก็ได้เม็ดอาหารที่มีคุณภาพดีค่ะ
แล้วทีนี้ในแง่การผลิตจริงๆแหละครับ การควบคุมปัจจัยที่มันเยอะขนาดนี้ ให้มันออกมาสม่ำเสมอทุกครั้งเนี่ย มันมีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากการแค่ทำตามสูตรเป๊ะ
ความท้าทายมันอยู่ตรงความผันผวนของวัตถุดิบ คือแต่ละล็อตที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆแล้วก็การรักษามาตรฐานการผลิตให้มันคงที่ตลอดเวลาอันนี้ก็ยากเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากค่ะ ทั้งการตรวจสอบในระหว่างกระบวนการผลิตเลยที่เรียกว่า in process monitoring อย่างเช่น อาจจะใช้เครื่อง N I R analyzer ที่ใช้แสงอินฟราเรดส่องดูโปรตีนสารอาหารอื่นๆ แบบ real time ได้เลยทำให้ปรับสูตรหรือปรับกระบวนการได้ทันที หรือการควบคุมค่า pH ของอาหารให้มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับการย่อยโปรตีน ก็คือประมาณ หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดแปด นอกจากนั้นก็ยังต้องมีการส่งตัวอย่างไปตรวจในห้องแลบเป็นประจำ เพื่อยืนยันคุณภาพอีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วตรวจอะไรบ้างครับในห้องแลบ
ก็อย่างเช่นการทดสอบ in vitro digestibility ค่ะ อันนี้เขาจะใช้เพปซินกับกรด เอช ซี แอล จำลองสภาวะในกระเพาะอาหาร เพื่อดูว่าโปรตีนมันย่อยได้จริง ๆ แค่ไหน แล้วก็มีการวิเคราะห์ amino acid profile ด้วยเครื่อง เอช พี แอล ซี อันนี้เหมือนกับเราแยกส่วนประกอบของโปรตีนออกมาดูทีละตัวเลยค่ะ ว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นครบตามที่เราออกแบบไว้จริง ๆ หรือเปล่า
ละเอียดมากจริง ๆ ครับ แล้วก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากบริษัท A ที่ผมเจอมา คือหลังจากที่เขาปรับปรุงเรื่อง PQI ครั้งใหญ่เลย เปลี่ยนมาใช้เนื้อไก่สดเยอะขึ้นตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปรับกระบวนการผลิตตามหลักพวกนี้หมดเลย ผลที่ได้คือไม่ใช่แค่เขาสามารถเพิ่มราคาขายได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ยังได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันเลยนะครับว่า การลงทุนในคุณภาพโปรตีนแบบลงลึกจริง ๆ จังๆเนี่ย มันส่งผลกลับมาทางธุรกิจได้ชัดเจนมาก ๆ ถ้างั้นก็พอจะสรุปได้ว่า การใส่ใจเรื่อง Protein Quality Index เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคหรือเรื่องการผลิตอย่างเดียว แต่มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลอยู่ ซึ่งท้ายที่สุดมันก็จะสร้างความแตกต่าง สร้างความไว้วางใจจากเจ้าของ แล้วก็ขับเคลื่อนความสำเร็จของแบรนด์ได้ในระยะยาวเลยนะครับ
คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วนิยามของคำว่าคุณภาพโปรตีน และวิธีการที่เราจะควบคุม พี คิว ไอ ในอนาคตเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่คนในวงการอาหารสัตว์เลี้ยง คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับสำหรับอนาคตของวงการนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ